วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวที่จะนำมาแบ่งปันเป็นเรื่องของ ธรรมที่เป็นใหญ่ในบรรดาธรรมทั้งหลายนะครับ ซึ่งก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอแสดงความนอบน้อมแก่ คุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม และคุณของพระสงฆ์ ขอโอกาสจากพระเถระทุกเถระและครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ และวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ สิ่งที่เป็น ธรรมที่ ใหญ่ที่สุดนะครับในบรรดาธรรมทั้งหลายเลยนะครับ ก็สิ่งนั้นก็คือสตินะครับพระพุทธองค์ทรงมีพระดำรัสว่าสติเป็นใหญ่ในบรรดาธรรมทั้งหลาย สมาธิเป็นประมุข ปัญญาเป็นยอด วิมุตติเป็นแก่น นิพพานเป็นที่สุดฉะนั้นเราอย่าไปดูถูกสตินะครับจากที่ผมอ่านให้ทุกท่านฟังนะครับสิ่งนั้นเป็นพระดำรัสขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เกี่ยวข้องกับสตินะครับสตินะครับถ้าเกิดแปลนะครับก็คือแปลว่าความระลึกได้ ความนึกขึ้นได้ความไม่เผลอฉุกคิดขึ้นได้การควบคุมจิตใจไว้ในจิต หมายถึงอาการที่จิตนึกถึงสิ่งที่จะทำจะพูดได้เป็นอาการที่จิตไม่หลงลืม ระงับยับยั้งใจได้ ไม่ให้เลินเล่อพลั้งเผลอป้องกันความเสียหาย เบื้องต้นยับยั้งความชั่งใจไม่บุ่มบาม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความไม่ประมาทนะครับสตินี้ถ้าเกิด แปลอีกอย่างหนึ่งก็คือความไม่ประมาทนะครับและพระพุทธองค์ก็ทรงให้ความสำคัญกับคำว่า ความไม่ประมาทหรือคำว่าสตินี้ด้วยนะครับพระพุทธองค์ทรงมีพุทธดำรัสว่า กรอนแห่งเรือนยอดอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งหมดนั้นย่อมไปสู่ยอด น้อมไปสู่ยอด ประชุมเข้าที่ยอด ยอดแห่งเรือนนั้นบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่ากรเหล่านั้นแม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดนั้นมีความไม่ประมาทเป็นมูล รวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาท บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ไม่ประมาทแล้ว พึงหวังข้อนี้ได้ คือจักเจริญอริยมรรคอันมีองค์แปด จักเพิ่มพูนอริยมรรคมีองค์แปด ที่อ่านจบไปนะครับก็เป็นพุทธดำรัสนะครับของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอยู่ในตถาคตสูตรที่หนึ่งนะครับใน อัปปมาวรรคที่สิบนะครับ ก็ นำมาแบ่งปันให้กับทุกคนทุกท่านนะครับและจากประโยคนี้นะครับจะเห็นได้ว่าพระพุทธองค์นะครับทรงให้ความสำคัญมากกับ สตินะครับและพระพุทธองค์ก็ให้ความสำคัญกับสมาธิว่าเป็นประมุขนะครับและปัญญานี่เป็นยอดนะครับ และสตินะครับก็ยังอยู่ในหมวดของธรรมที่มีอุปการะมากอยู่ด้วยนะครับ คือทำตัวให้ตื่นอยู่เสมอนะครับ สตินี่หากใช้กับทางโลกทั่วไปก็มีประโยชน์มหาศาลอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือความสัมพันธ์กับบุคคลใดๆนะครับ และสติเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อยู่ในอริยมรรคด้วยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของสัมมาสตินะครับ และยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับมหาสติอีกนะครับ มหาสติปัฏฐานสูตรนะครับ ซึ่งเป็นวิธีทำสมาธิด้วยการมีสตินะครับ ในการรู้สึกตัวอยู่ในอายตนะทั้งหกนะครับ สตินี้บางครั้งก็นำไปใช้ในการใช้กับคำว่าตระหนักรู้หรือระลึกรู้ สัมผัสรู้ รู้สึกตัวอะไรประมาณนั้นได้ด้วยนะครับ สตินะครับยังสามารถที่จะนำไปใช้ในการรู้เท่าทันของสังขารทั้งสามด้วยนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ รู้เท่าทันในการเคลื่อนไหวนะครับ หรือกายสังขารที่เราเรียกว่ากรรมนั่นเองนะครับ กรรมที่เกิดขึ้นนั้นก็ควรที่จะมีศีลด้วยใช่ไหมครับ และก็รู้เท่าทันอารมณ์ที่ปรุงแต่งนะครับ หรือที่เรียกว่าจิตตสังขารนะครับ และสิ่งที่ทำให้พ้นจากอารมณ์ต่างๆนั้นไปได้เรียกว่าสมาธิ และสามนะครับ รู้เท่าทันความคิดทั้งหลาย หรือที่เรียกว่ามโนสังขารนะครับ โดยอาศัยโยนิโสมนสิการนะครับ ให้เกิดปัญญาในสิ่งเหล่านั้น นะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้นำธรรมที่เป็นธรรมที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ธรรมที่ใหญ่กว่าธรรมทั้งปวงมา แบ่งปันให้กับทุกคนทุกท่านนะครับ ก็หวังว่า จะเกิดประโยชน์นะครับ และความไม่ประมาทนะครับกับคำว่าสตินะครับ และวันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่า เป็นคำคำเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะพูดว่าสติ หรือจะพูดว่าไม่ประมาท สิ่งเหล่านั้นล้วนคือคำคำเดียวกันก็คือคำว่าสตินะครับ และวันนี้นะครับก็ขอฝากทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดเห็นว่ามีประโยชน์นะครับแก่ผู้ใดก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะได้บุญร่วมกันนะครับ และวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นักปฏิบัติธรรมที่บ้านทุกท่านครับ